สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมริวไม่จิตสัมผัสคนเดิมนะฮะ ก็วันนี้สาระริวนะครับ รายการอันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเพิ่มสาระอะไรมากมายนะครับ เพียงแค่เราต้องการที่จะทางผมเนี่ยต้องการที่จะเผยแผ่ สิ่งที่จะเป็นกำลังใจให้กับคนที่ประสบพบเจอกับวิกฤตในช่วงเวลานี้นะฮะ ตอนนี้สิ่งที่เราประสบพบเจออยู่นั้นนะครับ เอ่อ เราไม่สามารถคาดเดาอะไรมันได้เลยนะฮะ จนกว่าทุกอย่างจะสงบลง จนกว่าทุกสิ่งจะเข้าตามครรลองของมันนะครับ ซึ่งตอนนี้หลายๆคนอาจจะทราบแล้วว่าตอนนี้เราต้องกักตัว หรือว่าเราจะต้องกักตุน หรือเราจะต้องทำ อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เพื่อให้เราดำเนินชีวิตต่อไปได้ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยคุณริวก็จะมาบอกว่า เราจะเอาชีวิตรอดในวิกฤตเช่นนี้ได้อย่างไรบ้างนะครับ ในวิกฤตเช่นนี้นะครับ สิ่งที่ทุกคนต้องมีเลย นั่นก็คือคุณจะต้องมีสายตาที่ละเอียด มากขึ้นนะครับ เพราะทุกๆวิกฤตจะมีโอกาสอยู่ข้างในเสมอฮะ ตอนนี้หลายๆคนขาดรายได้ หรือว่าโดนพักงานหรือ leave without pay ทำให้ไม่มีรายได้เข้ามา บวกกับทั้งที่ว่าภาระของเราก็ยังไม่สิ้นสุดลงนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่สามารถกลับไปในทางเก่าได้ มันถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะต้องใช้สายตาที่ละเอียดของคุณนั้น มองหาทุกๆความเป็นไปได้ หรือมองหาทุกๆโอกาสที่อยู่ในวิกฤตครั้งนี้เพื่อที่จะช่วยเหลือตัวเอง ที่มีคนบอกไว้ครับว่า ถ้าคุณต้องการสิ่งที่คุณไม่เคยมี คุณต้องลองทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำก่อน ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะได้รับสิ่งที่คุณไม่เคยมี คุณต้องใช้สายตาที่ละเอียดพอเนี่ยมองหาโอกาสในตอนนี้ และคุณจะผ่านพ้นไปได้ ไม่ว่าคุณจะต้องการหรือไม่ต้องการ คุณก็จะต้องอยู่รอดให้ได้ พยายามขนขวายตัวเองให้ไปถึงฝั่งให้ได้ครับ ตอนนี้เป็นเวลาที่คุณจะต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วว่า คุณเป็นคนประเภทไหน จะเป็นตัวตัดสินว่าทั้งชีวิตหลังจากนี้เป็นต้นไป คุณจะใช้ชีวิตในรูปแบบใด ถ้าคุณจะต้องลุกขึ้นมา ทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน จงทำซะ ฉะนั้นนะฮะ ขอให้ทุกคนเผยแผ่ความเมตตาของตัวเองนั้น ไปสู่ทุกคนนะครับ ในช่วงเวลาวิกฤตอย่างนี้ เราคาดเดาอะไรไม่ได้เลยว่ามันจะดีหรือมันจะเกิดอะไรขึ้น ฉะนั้นกำลังใจหรือพลังงานที่ผมทำให้ ภายในคลิปนี้ขอให้ทุกคน ส่งทอดต่อมันไปสู่คนอื่นด้วยนะครับ สาระริวขอ เป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนนั้น ได้เผยแผ่สิ่งที่ตัวเองมีอยู่ให้กับทุกๆคนนะฮะ และเราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ